สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญข้ามมงคลจากช่อง Horajarn Channel มาจำพลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพิจิกมาดูกันสิครับว่าชาวแมงป่องจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนพฤษภาคมนี้งานเงินความรักตัวตนและจิตใจนะครับ รับชมกันเลยครับ
แรกนะครับของชาวราศีพิจิกแมงป่องในช่วงนี้นั้นนะครับ เรื่องของตัวตนของชาวแมงป่องก็ถือว่า คุณเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆนะครับแต่ว่าก็แฝงความขี้เบื่อนะครับอยากทำอะไรที่มันยากๆโลดโผนนะครับ และเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ดี พลาดแล้วจำนะครับและนำวิธีไปแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับแถมเป็นคนที่ปากจัดนะครับแล้วเป็นคนที่คล้อยตามคนอื่นได้ยากมากๆนะครับ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ แถมนะครับหากอยากที่จะก๊อปปี้ใครแล้วก็จะเป็นนักก๊อปปี้ไรเดอร์ชั้นยอดเฉียวนะครับเรื่องต่อไปนะครับสำหรับชาวราศีแมงป่องนะครับก็คือเรื่องของดาวจิตใจนะครับเรื่องของสภาพจิตใจของชาวแมงป่องนั้นนะครับ เขาเรียกว่า ถนัดนะครับในงานกุศลนะครับแถมมีเพื่อนฝูงเยอะอีกด้วยนะครับ การศึกษาเนี่ยอาจจะศึกษาอะไรแล้วแต่นะศึกษากับครูครึ่งหนึ่งนะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย มาหาประสบการณ์เองนะครับแล้วก็จะมีความสามารถ ในการที่จะเขาเรียกว่ามีประสบการณ์เยอะนะครับเอาประสบการณ์เนี่ย มาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับประสบการณ์มันสอนนะครับทำให้มีเรื่องเล่าต่อๆกันเยอะนะครับ และมีความรู้สึกว่าอยากรู้อยากเห็นไปทั่วนะครับชอบสอดรู้สอดเห็นนั่นเองแค่นั้นยังไม่พอนะครับยังมีเซนส์นะครับรู้จิตใจคนอื่นด้วยนะครับอ่านใจคนอื่นออกได้เก่งอีกทั้งมีความสุขกับการฝึกจิตสวดมนต์ภาวนาแบบหลากหลายรูปแบบนะครับรวมทั้งองค์ความรู้ของสมาธินั้นนะครับจะนำมาซึ่งความสำเร็จในวิชาชีพที่ศึกษาอยู่นั่นเองจบไปแล้ว2เรื่องอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับชาวแมงป่องนะครับมาดูเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของความรักนะครับเรื่องของหัวใจกันบ้างหัวใจของชาวแมงป่องนั้นนะครับ ต้องระวังนะครับความระแวงเป็นเหตุ ด้วยนิสัยที่จับผิด เก่งเกินไปนะครับคอยเช็คทุกระยะนะครับเช็คทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับทั้งไลน์ทั้งโทรศัพท์ทั้งเฟซทั้ง แชททุกอย่างนะครับใครเข้ามาใหม่ใครเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ เป็นเน้นรายละเอียด มากเกินไปนะครับเขาเรียกว่าเกินพอดี จึงคอยระแวงระวังจึงมีความอึดอัดนะครับในชีวิตรักได้โดยง่ายนะครับเพราะอีกฝ่าย ไม่ใช่สิ่งของนะครับไม่ควรจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากจนเกินงามจนเกินเหตุนั่นเองนะครับ และเรื่องที่ต้องระวังนะครับสำหรับความรักในช่วงนี้นะครับระวังจะมีมือที่3นะครับทำให้ความรักพังพินาศได้โดยง่ายนั่นเองมาดูมุมการเงินสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับเรื่องของเงินสดในมือเนี่ยถือว่า หาเงินจาก ความสามารถส่วนตัวนะครับเป็นสำคัญนะครับแม้ว่า จะได้เกินกว่าเป้าที่วางไว้นะครับแต่ว่า ถ้าถามว่าความรุ่งเรืองดีไหมก็ถือว่ายังไม่ดีนักนะครับยังต้องพัฒนาอีกหลายอย่างนะครับเพื่อความเติบโตนะครับ อย่างมั่นคงนั่นเองนะครับงาน ที่คุณสามารถทำเงินได้ก็อาจจะเป็นพวกโลจิสติกนะครับ ยานพาหนะนะครับดิวรถ คิวรถเป็นต้นนะครับเรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ยถือว่าดีก็ไม่ดีนะครับร้ายก็ไม่ร้ายนะครับออกแนวเสมอตัวเสมอตัวมากกว่านะครับดีบ้างแย่บ้างคละเคล้ากันไปนะครับดูเงินอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเงินหมุนระยะยาวๆเนี่ยถือว่าอาจจะต้องมีการ ดีลผ่านตัวแทนนะครับก็ต้องหาให้มันถูกใจนะครับ เดิมอาจจะไม่ถูกใจนะครับและอาจจะมีการปรับใหม่นะครับปรับทีมงานยกแผงยกทีมเลยนะครับเพื่อให้ได้อย่างที่ต้องการนะครับพร้อมปรับความสามารถของตัวเองให้ดีขึ้นด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งนะครับและความสำเร็จในกรอบยาวๆนั่นเองนะครับเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับช่วงนี้อาจจะต้องเน้นสร้างกล่องนะครับสร้างภาพลักษณ์สร้างภาพพจน์ขององค์กรของตัวเรามากเป็นพิเศษครับให้ฟรีเยอะหน่อยลดแลกแจกแถมนะครับเพื่อที่จะนะครับอยู่ได้นะครับและดีในปลายมือนั่นเองนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤษภาคม2564 หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กด ติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ